ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เป็นบ้าอะไร สภาพไม่ไหวมาก สภาพแบบน่ากลัวมากแต่ไม่ได้ตะกี้ไปธุระกลับมา แล้วก็กลับมา แล้วก็ได้มาแล้วมะขามแนนซี่มาส่งแล้ว นางโทรมา บอกว่าเอามะขามไปฝากที่กะโกไว้แล้วโซดากลับมาก็รีบมาเลยด่วนดีใจมาก คือสภาพโซดาแบบอยู่บ้านโซมากแต่ว่าไม่ได้ต้องมารีวิว นี่อย่าเอามา แต่ฉันโกรธแกมากตะกี้โทรไปด่า อะไรฉันสั่งประมาณ 5-6 โลมาถึงอะไร 2 โล อันนี้ 1 โล นี่แบบนี้นะคะ 1 โลค่ะ อันนี้ถุงละ1 โล และส่วนอันนี้มันไม่ไหวแล้วนะ พอเห็นปุ๊บรีบแกะเลย อันนี้ถุงครึ่งโล คือโซดาได้แค่2 โลครึ่ง คืออะไรเยแนนซี่ ฉันสั่งเธอเยอะมาก จะเอาไปฝากคนอื่น แต่ไม่พอจริงๆค่ะ ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวโซดาสั่งนางได้เรื่อยๆ มาแล้วนะมะขามสุดอร่อย มะขามแช่อิ่มไร้สาร ไร้ ที่เป็นอันตราย ไม่ใส่สาร ไม่ใส่ขัณฑสกร ไม่อะไร เป็นแบบ เขาทำแบบธรรมชาติจากแบบว่าต้นตำรับของเพชรบูรณ์เลยร้านนี้เลิศมากๆ คือ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะปีที่แล้วแนนซี่ขายดีมาก แล้วก็ขายไม่พอไม่ทันไม่มีของ เพราะว่าทำไม่ไหวจริงๆ เพราะคนเขาทำธรรมชาติ แล้วก็โซดาไปกินมาเยอะก่อนนะไม่ได้ขายโซดากิน กินแล้วอร่อยมากถูกใจมากก็ลงบ่อยๆ พอลงบ่อยๆ คนหนึ่งก็อยากกินมาก แล้วก็ถามโซดาโซดาก็ไม่รู้จะยังไง เพราะว่ามัน ไม่ได้ขายที่กรุงเทพแล้วก็ไม่มีส่งโซดาก็เลยเห็นแนนซี่ว่างๆก็เลยให้แนนซี่อ่ะเอามาขาย ก็คิดว่าขายขำๆอยากให้แฟนคลับได้ชิมของที่เรากิน สุดท้ายขายดีระเบิดระเบ้อมาก ก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของมะขามแนนซี่ ตอนนี้โซดาไม่รู้ราคาแน่นอนนะเพราะนางเอามาให้โซดาโซดาไม่ได้เคลียร์เงิน เพราะว่าเดี๋ยวโซดาจะต้องเอาหลายโลเป็น100 โลอะ ประมาณหมดล็อตอะโซดาก็จะกินเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่คุยกันอะโลละ200นะ แต่ว่าแนะนำให้รีบสั่งช่วงแรกช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่ไม่มีเม็ด เพราะว่ามะขามมันยังไม่เข้าฝักมันจะไม่มีเม็ด แต่ถ้าเกิดพอสักพักนึงอ่ะมันอาจจะมีเม็ด แต่ตอนแรกโซดาเห็นแล้วก็เอ๊ะทำไมสีมันสีเข้มเพราะปกติช่วงแรกมันจะสีออกเหลืองๆและจะดูกรอบๆแต่เนี้ย ดูเหมือนจะนิ่มแต่ว่าโซดาก็คิดว่าหุ้ยมันจะเหมือนทำไมไม่เหมือนเดิมแต่ตะกี้ชิมแล้ว อร่อยมากจ้าเดี๋ยวจะมาชิมแล้ว อือหือ เจ้าเนี่ยมันอร่อยเป็นเพื่อนนะ มันกรอบ มันกรอบแล้วมันไม่หวานมาก คือที่ขายกันทั่วไปอ่ะมันจะมีประเภทที่แบบ มันจะเป็น แช่อิ่มหรืออะไรอย่างหนึ่งอ่ะที่มันจะหวานเจี๊ยบๆอันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ธรรมชาติไม่ใส่สารด้วยนะบ้าง เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ มีปัญหาเรื่องถุงแตกและเสีย เพราะว่ามันไม่ได้ใส่สารไงแต่ปีนี้ทำดีขึ้น แพ็คอย่างดีแล้วสุญญากาศเต็มที่เต็มแม็กเลย อร่อยมากขอบอกมัน เป็นมะขามที่โซดาข้างมากจริงๆนะ ไปลองชิมดูเอง ดีมากชอบมาก แล้วก็ถ้าใครชอบแบบอยากจะจิ้มพริกเกลือก็ได้ นี่โซดาก็มีพริกเกลือของโซดา อันนี้เป็นพริกเกลือแบบที่เป็นพริกป่นแต่ว่าเมื่อก่อนโซดาจะจิ้มพริกเกลือ อีกอันหนึ่งเป็นพริกสดแต่ว่านี่เดี๋ยวลองชิมดู อร่อย แนะนำว่าพริกเกลือให้ทำแบบทำเองก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ขายแต่พริกเกลือมันจะชูโรงไงเพราะมะขามมันจะมีออกหวานแต่ถ้าพริกเกลือแนะนำให้ ทำให้ออกเค็มๆเพราะว่าพอหวานมาเจอเค็มแล้วมันจะยิ่งอร่อย อร่อยมาก ชอบมากเป็นคนที่ถ้าชอบอะไรแล้วจะบ้าจะกินติดกันเป็นแบบ เดี๋ยวกินโดนหนึ่งแน่นอน วันเนี้ย ถุง1 โล ถุงครึ่งโล ขั้นต่ำก็ครึ่งโลค่ะ อยากชิมก็ไปลองนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าถ้ามะขามมาเมื่อไหร่พี่สดาจัดด้วยเพราะว่าชอบดูสดากินมะขาม สดาก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้อีกคลิปหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าเทพสวยๆแต่วันนี้ดูผมฉันดิเฮ้ยแกไหวปะไม่ไหวแต่คือฉันไม่สนใจ เพราะฉัน ไม่มีสภาพอยู่แล้ว ผักนึ่งก็อร่อย อร่อยจริงนะ ทำเหมือนอยู่คนเดียวโกอยู่สองคนนั่งอยู่ โกลองชิมดิโก มันไม่หวานมาก
ไม่กินพริกไม่ชอบกินเท่าไหร่ นะ
มันชิมเนื้ออร่อยดี มันไม่หวานมากดีอ่ะ
อ๋อตัว
ลองชิม
กูจะบอกให้มึงว่าเจ้าเนี่ยอร่อย
โอ้ ไม่หวานมาก
มึงต้องกินของยายนั่นด้วย อ๋อ
แซ่บมากโกยังบอกว่าใช้ได้ไม่หวานมากเนาะ อร่อยดีอ่ะ นะ อย่าลืมนะจ๊ะ
อร่อยธรรมชาติ
มันไม่หวานมาก เดี๋ยวไปสั่งเอานะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ไลน์นะซี่ไว้บนหัวคลิปมาจัดให้แล้วกับ ตามคำเรียกร้องที่รอกันมานานโซดาก็แบบว่าแนนซี่จิกทุกวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนว่าเมื่อไหร่จะมามาแล้วด่วน รีบสั่งนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดจะไม่มีของให้สั่งแบบปีที่แล้วจะหลาวแนนซี่จะต้องแบบโอนเงินคืนแล้วก็ต้องโพสต์ว่ามะขามหมดเพราะว่า คือทุกคนจะรีบเอา ร้านอื่นขายกันโซดาชิมมาเยอะนะไปตะเวนนะเพราะว่าแนนซี่เขาขายดีมากใครๆก็รู้ หลายๆเจ้าของเพชรบูรณ์ก็ส่งมาว่า เหมือนอยากให้รับเจ้านี้เจ้านี้ส่งมาให้ชิมเราชิมหมดแล้วมันยังไงก็สู้ร้านของเราไม่ได้จริงๆเพราะว่าแล้วธรรมชาติด้วยเหมือนไม่ใส่สารจริงๆถ้าเกิดว่า คือก็มีปัญหาเรื่องเสีย ขึ้นลาถ้าตอนถุงแตกบางเจ้าเขาใส่สารที่แบบอยู่เป็นชาติเป็นปีมันก็ไม่เสียแต่เนี้ยถ้ายังไงอะเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ปิดดีๆก็ไม่เสีย ไปแล้วเดี๋ยวไปขึ้นต่อหลายโลมากนะตัวนี้ ไปฟังที่ร้านพี่จ้าบ๊ายบายจุ๊บ